เอาหัวหน้าพี่อุบะบะอุบะบะ ผมทำการนำแทงค์ท็อปมาสเตอร์เนี่ยอาวุธ3ดาวบวก ไปเซ็ตหย่อพี่เองมาฮะทุกคนปะลุยเลยด้วยกันเพราะว่าเขาตั้งทีมอะไรไม่รู้นะเต็มเลยแต่หนึ่งตั้งทีมแบบนี้คือค่าพลังเขา22 ล้านเลยนะ โอ้มันไม่โหดจังอ่ะขอดูตัวหน่อยแล้วกันโอ้โหใหม่ก็ค่าพลังตัวเดียว3 ล้านโอ้ยใครเราไม่อัพเลยเนี่ยโอ้ไม่ค่าพลังโหดจังครับพี่ โอ้โหค่าพลัง3 ล้านหมดเลยเกือบ10 ล้านเลยนั่นน่ะแต่ว่าไม่เป็นไรปะลุยเลยด้วยกัน
Okay.
ลุย โอ้ย speed โคตรเร็วโอ้โห น่าจะเป็นที่ฝึกฝนมั้งคนน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันคือ speed ได้ไงมาฮะคารายุทำใส่แฮลมาเตอร์ก่อนเลยแล้วกันมา จัสตินแคสไป แล้วไล่ตีธรรมดาใส่ฮะ1,700,000 damage เนาะแล้วก็ เราจะตีมาฮะว่าเป็นนั่นไงเฮ้ย35,000ยิงปิ้วมาเนาะโอเค30,000ให้ damage ไม่ค่อยเยอะฮะถือว่าโล่งใจไปได้หนึ่ง เป็นแผ่นเลื่อนเย็นไงเลยตีรัวๆเลยฮะ แต่ก็ระเบิดจู่โจมเลยกันนะ นี่ไงฮะ20 ล้าน damage ฮะตา2ตัวฮะทุกคนโอเคถือว่าดีเลยนะแล้วก็ฟิวไอทีหนึ่งฮะ87,000 damage เนาะ โอเคถือว่าโอ้ยทำไมมันแรงจังเลยรอบนี้แล้วตีธรรมดาใส่เนี่ยโอ้โหโคตรเบาเลยครับถ้าว่าเขาเลยของเราโคตรเบาเลยฮะโอ้โหตายเลยเหรอ500,000นี่ไม่ขอตีแรงแล้วเหรอขอเอาจริงแล้วเหรอหมดเอาจริงของพี่อัวบะ นี่ไงแบ็คโฮต่อยกันแล้วไม่เข้าไอสี่โมเมนเตอร์ต่อยธรรมดาไป นี่ไงฮะ เขายังตีมาเนาะ เนี่ยมาหาแบ็คโฮเกือบตายแล้วแล้วก็ระเบิดจูจ้อม นี่ไง8,500,000 damage ฮะทุกคนถือว่าแรงเอาเลือดนะ จริงๆมันก็แรงแหละว่าอัดค่า HP ไปตั้ง400,000น่ะไม่ใช่400,000เลย4,500,000ฮะทุกคนที่ทำมาเพื่อขำๆนะทุกคนความบันเทิงนะทุกคนอย่าซีเรียสนะทุกคนเพราะว่าถ้าผมสู้กับพี่เขาจริงๆเนี่ยผมเละฮะทุกคนคือค่าพลังพี่เขาได้100 ล้านกว่ามั้งผม26 ล้านเองถึงทีมเต็มผมก็แพ้จริงๆงั้นขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณรับชมครับ